Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยต่อว่าใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตก่อนนะว่าความรักของคุณนั้นเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะในอดีตของชาวราศีกรกฎ The Star Eight of Cups เด็กถือเหรียญ สองเหรียญ แล้วก็ต่อมาด้วยแปดไม้นั่นเองนะคะ โอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยก็คือไพ่ The Star ไพ่ The Star นะคะเป็นไพ่ประจำราศีกุมมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้นะคะ ในกรณีนี้ คืออาจารย์คิดว่าในอดีตนั้นจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างที่จะใจเย็นในเรื่องของความรัก นะคะ คิดว่าความรักนั้นควรที่จะเป็นไปอย่างแบบธรรมชาติเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ร้อนแรงไม่ได้ รักแรงหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ปล่อยให้ความรักนั้นเป็นไปตามธรรมชาติมากที่สุด นะคะ อันนี้ก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะค่อนข้างที่จะใจเย็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะ และก็บางทีนะ ถ้าจะรักใครชอบใครนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้ จะเลือกคบกับคนที่ทำให้เขาสบายใจ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสุขใจ อยู่ด้วยแล้วไม่รู้สึกว่าร้อน นะคะ อบอุ่นใจเย็นใจนะคะ นี่ก็คือปัจจัยแรกที่เขาจะเลือกคบกับใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้ หรืออาจจะเป็น คนรักของชาวราศีกรกฎก็ได้ที่รู้สึกแบบนี้ หรือว่ามีบุคลิกลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือ Eight of Cups คือไพ่ใบนี้นะมันเหมาะและก็ดีสำหรับคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรคู่อยู่แล้วหรือว่ามีคนรักอยู่แล้วนั่นเองนะคะเพราะว่าคู่หรือคนรักของคุณนั้นจะมาเสริมดวงหรือมา เขาเรียกว่าอะไรเติมเต็มในชีวิตของคุณได้ดีขึ้นนะคะจากแต่ก่อนคุณอาจจะ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนั่นนี่นู่นนั่นแต่ว่ามีเขาเข้ามาแล้วมาเติมเต็มในชีวิตของคุณให้ดีขึ้นแถมเขานั้นจะนำโชคลาภนำสิ่งที่ดีนำความโชคดีมาให้กับชีวิตคุณด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎเองก็ได้ที่เข้าไปชีเข้าไปในชีวิตของเขาแล้วเขาดีขึ้นนะคะหรือเขาเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกรกฎแล้วชีวิตของชาวราศีกรกฎดีขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะคะถ้าถามว่าไพ่ใบนี้นะคะสามารถพัฒนาไปเป็นรักแท้ได้ไหมสามารถนะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาก็คือ Page of Pentacles หรือว่าเด็กถือเหรียญเองนะ ใครก็ตามในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกรกฎที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะคือเขาคนนี้จะเป็นคนที่รู้คุณค่าของเงินมากนะหรือเป็นคนที่ทำงานหาเงินเองมาตั้งแต่อายุยังน้อย นะคะคือว่าชีวิตเขาเนี่ยรู้จักคุณค่าของเงินแล้วก็รู้จักการหาเงินชอบอาชีพค้าขายนะคะแล้วก็ชอบอะไรอะ พึ่งพาตัวเองพึ่งพาด้วยลำแข้งของตัวเองหรือบางทีในอดีตนั้น ครอบครัวของเขาค่อนข้างที่จะลำบากจะต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนั่นนี่นู่นนั่นนะจึงทำให้เขานั้นเป็นคนที่เห็นคุณค่า ของเงินนั่นเองนะคะหรือนะอาจจะตรงข้ามอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎเองก็ได้ที่เป็นคนทำเงินนะหาเงินค้าขายรู้จักทำมาหากินตั้งแต่อายุยังน้อยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สองเหรียญ ไพ่ใบนี้สำหรับคนที่คุยกันแบบ on on off off นะคะคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างแล้วแต่อารมณ์นั่นนี่นู่นนั่น นะคะแต่อาจารย์ก็คิดว่ามีเกณฑ์ว่าคุณทั้งสองคนนั้นกลับมาคุยกันแล้วแหละนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ในอดีตอาจจะกลับมาคุยกันเพราะว่ายังมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันในบางเรื่องนะคะในบางอย่างนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังพอมีผลประโยชน์ด้วยหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคงมีเยื่อใยกับอีกฝ่ายหนึ่งและก็ยังคงมีอะไรที่มันผูกพันกันนะทำให้คุณสองคนนั้นจะได้กลับมาเจอกันหรือกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะบางทีอาจจะลืมไปแล้วนะคะว่าเคยคุยกับคนคนนี้นะแต่ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะแต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละ นะคะ ต่อมา เป็นไพ่แปดไม้ ไพ่ใบนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันอย่างกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว ความรักนะคะอยู่ดีๆเอ่อบางทีทะเลาะกันสามวันดีสี่วันไข้นะคะมันอาจจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออาจจะดีกัน นะคะหรือมีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์ทำให้คุณสองคนนั้นมีความรักแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นหรือตรงกันข้ามนะอาจจะมีเรื่องทำให้คุณสองคนนั้นแตกหักกันหรือเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันหรือการเปลี่ยนแปลงในความรักอย่างฉับพลันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้ นะเอ่อสมัยนี้นะคนเราเปลี่ยนใจง่ายมันมีสิ่งล่อแหลมสิ่งยั่วยุมากมายนะคะ นะคะใจคนนะคะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะนี่ก็คือไพ่แปดไม้นั่นเองนะคะ คือมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณนะโดยเฉพาะในเรื่องความรัก นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะให้กับชาวราศีกรกฎนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีกุมราศีธาตุน้ำราศีธาตุดินแล้วก็ราศีธาตุไฟด้วยนะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกนะคะก็คือไพ่ Queen of Swords สามดาบ King of Cups The Chariot ต่อมาด้วยหกเหรียญนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะก็คือไพ่ ราชินีถือดาบนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักในปัจจุบันโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นจะเป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง นะคะและจะมีความเชื่อมั่นเป็นสาวมั่น นะคะบุคลิกของคุณนะในช่วงปัจจุบันนี้คุณจะเป็นสาวมั่นแล้วก็มีสาวเป็นสาวที่มีอุดมคติในความคิดของตัวเองนะคะเชื่อนะคะถ้าสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าถูกต้องแล้วคุณก็จะคิดว่ามันถูกต้อง และก็จะทำแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากเขาเรียกว่าสาวมั่นสาวสตรอง นะคะแล้วก็ไม่ยอมแพ้อุปสรรคใดๆทั้งสิ้นบางทีคนภายนอกอาจจะมองว่าคุณนั้นมีอีโก้ได้นะคะอ่าต่อมาในกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎ ก็ประมาณว่าจะมีการคบหาดูใจนะคะกับคนที่อายุมากกว่าคุณ นะคะผู้หญิงคนนี้นะมีฐานะทางเขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งหน้าที่การงานนี่ค่อนข้างสูงกว่าคุณนะคะหรือเขามีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจ ในการ ทำงาน ในส่วนของเขานะคะ บางทีนะคุณยังรู้สึกกลัวแฟนของคุณคนนี้เลยนะคะหรือว่าบางทีเธอมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้นะคะถ้าเธอแบบมีความมั่นใจว่าเธอถูกแล้วเธอก็จะทำนะไม่มีใครมาสามารถห้ามเธอได้นะ ต่อมาก็คือไพ่สามดาบนั่นเอง ไพ่สามดาบเป็นความรักสามเศร้านะคะในช่วงปัจจุบันนี้จะมีชาวราศีกรกฎทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายจะมีกรณีของรักสามเศร้าเกิดขึ้น คุณอาจจะไปเป็นมือที่สามของใครโดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือใครคนใดคนหนึ่งจะมาเป็นมือที่สามระหว่างความรักของคุณทั้งสองคนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมันเป็นเราสองสามคนนะความจริงความรักดีๆควรจะมีแค่สองคนนะคะแต่ความรักครั้งนี้มันเป็นรักสามเศร้าและก็อาจารย์ขอเตือนนิดนึงในเรื่องความรักในช่วงปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือก็ผู้ชายนะคะลดความใจร้อนลงนิดนึง นะคะเพราะว่าความใจร้อนในการตัดสินใจที่จะคบกับใครโดยที่ไม่ศึกษาดูใจกันให้ดีก่อนคุณอาจจะไปคบกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือคุณอาจจะเป็นมือที่สามของใครโดยที่คุณไม่รู้ตัวและคุณมารู้ตัวภายหลังเนี่ย เสียใจมากนะจริงๆนะคุณจะเสีย นะคะหรือเสียใจเสียความรู้สึกเนี่ย ก็จากความใจร้อนของคุณเองนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนด้วยก็แล้วกันนะ ต่อมานะคะ King of Cups เอ่อในส่วนของปัจจุบันของชาวราศีกรกฎนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะจะมีเกณฑ์นะหรือมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณ นะคะในกรณีนี้นะเขาเป็นคนที่รักคุณรักด้วยความรู้สึกจริงๆนะไม่ได้รักคุณด้วยเกียรติยศชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทองนั่นนี่นู่นนั่นนะ คือไพ่ถ้วยคือแสดงสัญลักษณ์ถึงความรู้สึกคือความรัก คือการที่แทนคำว่าครอบครัวด้วยนะไพ่ถ้วยนะคะ นั่นหมายความว่าเขาก็เข้ามาแล้วก็จริงใจกับคุณในระดับหนึ่งเลยแหละนะคะคือความรู้สึกของเขาจริงๆนะคะ เขาเป็นคนที่ทำอาหารเก่งนะ จริงเขาชอบดูรายการทีวีเกี่ยวกับ รายการทำอาหารชอบดูใน YouTube เกี่ยวกับรายการทำอาหารนั่นนี่นู่นนั่นนะคะเขาชอบทำแล้วก็ทำกินเองบางทีเขาก็อยากจะบริการคุณทำให้คุณกินด้วยอะไรประมาณนี้บางทีก็อาจจะสรรหาร้านอาหารอร่อยอร่อยดีๆนะคะพาคุณไปกินนั่นนี่นู่นนั่นตรงนั้นดีนะตรงนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพาคุณไปกินนะคะผู้ชายคนนี้นะค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องกินอยู่พอสมควรนะคะ ต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกรกฎก็จะประมาณว่าคุณนั้นทำกับข้าวเก่งนะนะคะแล้วก็รู้ว่าร้านอาหารอะไรดีร้านอาหารอะไรแบบน่าสนใจก็จะพาแฟนไปกิน นะคะ เป็นคนที่ recommend แฟนได้เป็นอย่างดีนะคะ แนะนำแฟนว่าร้านนั้นร้านนี้อร่อย หรือบางทีอาจจะทำให้แฟนกินเลยก็ได้นะคะ อืม แล้วเผลอๆนะ บางทีก็อาจจะมีธุรกิจเป็นร้านอาหารของเขาเอง หรือคุณลองถามเขาดูก็ได้ว่าเขาอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองไหม หรืออะไรประมาณนี้นะคะ นะ ต่อมานะคะ ก็คือไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎ มีชาวราศีกรกฎที่เคยคบกับชาวราศีกรกฎ หรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้นะคะ ในกรณีนี้ คือก็เห็นได้ชัดเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรม มีเกณฑ์หลายคนเลยนะ ชาวราศีกรกฎนั้นกำลังคบหาหรือว่าศึกษาดูใจกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่นะ เอ่อ มีเกณฑ์ว่าคุณนั้นจะได้มีโอกาสได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนเขาที่บ้านเขาประเทศของเขา หรือเขาจะมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนคุณนะคะ ที่ประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ อ่า เพราะว่าไพ่ The Chariot ไปได้ทั่วโลกเลยนะคะ เป็นการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ แต่ข้อขอนะคะ ให้ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของข้อเสียของคุณนะคะ ก็คืออารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่ายหน่อยนะในช่วงนี้นะคะ ต่อมาก็คือไพ่หกเหรียญ เอ่อ เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันนะคะ ก็ชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ เอ่อ มีความรักเราสองสามคนจริงๆด้วยนะ นะคะ บางทีความรักครั้งนี้อาจจะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ มีอำนาจหน้าที่ในการงานหรือพอที่จะมีตำแหน่งหน้าที่ดีหรือพอที่จะมีฐานะก็จะมีผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณมากมายนะคะ แต่คุณจะไม่สามารถรู้ได้ว่า คนไหนนั้นจริงใจกับคุณจริงๆนะคะ บางคนนั้นเข้ามาแค่หวังผลประโยชน์ หวังแค่ว่าคุณรวย คุณมีทรัพย์สินนั่นนี่นู่นนั่น เขาจึงอยากจะเข้าหาคุณนะคะ ก็ถือได้ว่าในช่วงนี้คุณก็ควรที่จะใจเย็นที่จะคบหาดูใจกับใครยังไงก็ควรที่จะให้เวลาพิสูจน์ตัวตนของเขาว่าเขานั้นรักคุณจริง หรือว่ารักแค่ทรัพย์สินเงินทองภายนอกของคุณเท่านั้น นะคะ เพราะว่าไพ่เหรียญมันเกี่ยวกับการเงิน นะคะ ไม่มีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องเลย หรือว่ามีผลประโยชน์นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เอ่อ นี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลม ธาตุน้ำ ราศีกรกฎ แล้วก็ชาวธาตุดินนะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ใน เดือนมิถุนายนนะคะ เพราะว่าเป็นอนาคตอันใกล้ที่จะถึงให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สามดาบขึ้นอีกแล้ว ไพ่เดท แปดถ้วย แปดดาบ และก็ต่อมาด้วย Temperance นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนมิถุนายนหรือว่าในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ สำหรับไพ่สามดาบเป็นความรักเราสองสามคนนะ เอ่อมีความใจร้อนอยู่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากแล้วก็ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้เป็นคนที่ใจร้อนหุนหันพลันแล่น นะคะไม่ได้ดูหน้าดูหลังในการคบหาดูใจกับใครก่อนนะอาจจะมาเสียใจทีหลังได้นะเพราะว่า ไม่ได้ดูก่อนว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วไหมเขาเป็นยังไงมายังไงนะคะเขาพูดจริงหรือเปล่าว่าเขาไม่มีใครนะคะเขาพูดจริงหรือเปล่าว่าเขานั้นโสดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะถ้าคุณไม่ดูดีๆเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นเป็นมือที่สามของใครโดยที่ไม่รู้ตัวหรือใคร คนใดคนหนึ่งจะเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับคนรักของคุณกลายเป็นรักสามเศร้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่ใบนี้ยังคงชัดเจนอยู่นะคะเราสองสามคนนั่นเองนะคะยังไงก็ควรที่จะใจเย็นลงนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆศึกษาดูใจกับใครก็ขอให้ดูให้ถี่ถ้วนสแกนให้ดีๆนั่นเองนะคะจะได้ไม่ต้องเสียใจนะ ต่อมานะคะไพ่เดทเป็นไพ่ประจำราศีพิจิกมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือเป็นความรักที่จบลง นะคะมีบางคู่นะคะที่ความรักนั้นจะต้องจบลงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เอ่อและฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ฝังใจกับความรักครั้งนี้มากนะคะกับความรักที่มันจะจบลงเนี่ยนะคะ และก็มีความเครียดแค้นภายในใจนะคะ บางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจมากๆเขาเก็บความเสียใจเอาไว้จนกลายเป็นความแค้นเครียดแค้นชิงชัง บางคู่นี่จบกันแบบไม่สวยเลยนะคะไม่สามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ไม่สามารถที่จะมองหน้ากันติด นะคะมันมีความเครียดแค้นแล้วก็ มีความแบบเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะรักแรงเกลียดแรงว่างั้นเหอะนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะอืม ต่อมาก็คือไพ่ เจ็ดถ้วยนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นคนช่างเพ้อฝันจินตนาการ นะคะอ่ามโนไปก่อนนั่นนี่นู่นนั่นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเคยแอบรักอีกฝ่ายหนึ่งมาก่อน นะคะอ่าอาจจะเพิ่งมาตกลงปรงใจเป็นแฟนกันหรืออะไรกันนะคะ แต่ ก่อนที่เขาหรือเธอนั้นจะมาตกลงปรงใจเป็นแฟนกับคุณคือเขารักคุณมากแอบรักแอบปลื้มคุณมานานนะคะจินตนาการเพ้อฝันโลกแห่งความฝันของเขานั้นสวยหรูมากมีคุณอยู่ในนั้นด้วยนะคะแล้วก็ แอบรักแอบมองมานานกว่าจะได้ลงเอยกว่าจะได้มาเป็นแฟนคุณในปัจจุบัน นะคะมีหลายคู่ที่มีเส้นทางความรักแบบนี้ และอีกกรณีหนึ่งนะคะอาจจะมีคนใดคนหนึ่งนั้นแอบมองแอบปลื้มแอบชอบชาวราศีกรกฎอยู่ห่างๆนะคะในช่วงเดือน มิถุนายนนี้ด้วยนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่แสดงตัวมากมายนะคะเขาอาจจะไม่อยากให้คุณรู้ตัวหรือยังไงอย่างนี้แต่เขาพยายามเก็บข้อมูลอยู่นะคะว่าคุณนั้นมีแฟนหรือยังวันนี้คุณทำอะไรนั่นนี่นู่นนั่นแต่ในความฝันในโลกของความฝันของเขานั้น มีคุณอยู่ในนั้นแล้วเรียบร้อยนะคะอืม ต่อมานะคะก็คือไพ่แปดดาบไพ่ใบนี้ส่วนมากแล้วก็ไม่มีใครอยากจะได้นะ เป็นไพ่ที่มีความรักที่เก็บกด กดดันนะความรักบางทีก็จะต้องเป็นความรักที่สบายใจนะอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าความรักครั้งนี้อยู่ภายใต้ความกดดัน นะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีอะไรก็เก็บเก็บเอาไว้กับตัวเอง นะไม่เล่าให้แฟนหรือว่าคนรักรู้เลยนะบางทีมีอะไรทุกข์ใจก็เก็บเก็บเอาไว้กับตัวเองนะคะต่อหน้าแฟนหรือคนรักอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสดูมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะแต่ภายในใจมีเรื่องเยอะแยะมากมายที่ไม่สามารถที่จะ ระบายออกมาได้บางทีนะความทุกข์ ของใครเนี่ยสักคนหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ นะคะก็มันก็อึดอัดอยู่พอสมควรนั่นแหละนะคะแต่อาจารย์จะขอเตือนนิดนึงในเรื่องของเอกสารสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณจะไปค้ำประกันหรือว่าจะไปทำเอกสารสัญญาอะไรให้ใครก็ตามในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ควรที่จะพิจารณาหรือว่าไม่ควรที่จะ ทำอะไรเกี่ยวกับเอกสารสัญญาไม่ว่าจะเป็นการค้ำประกัน นะคะหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงแม้กระทั่งแฟนหรือคนรักของคุณ นะคะมันจะนำความเดือดร้อนมาให้กับตัวคุณเองเอ็นดูเขาเอ็นเราค่ะนะคะ นะก็ประมาณนี้สำหรับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎหรือชาวราศีธนูนั่นแหละนะคะ คือ ประมาณว่าความรักครั้งนี้มันมาถึงทางแยกนะคะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ หรืออาจจะตัดสินใจเป็นแฟนกัน ตัดสินใจที่จะแต่งงานนะคะ หรืออาจจะคบกับคนสองคนมาเป็นเวลานาน แล้วก็มาถึงทางแยกที่จะต้องเลือกแล้วนะคะ ว่าจะเลือกคบกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อยู่ในช่วงสับสนวุ่นวายเลยนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ก็จะประมาณหงุดหงิดง่ายหน่อยนะคะ เซนซิทีฟในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ มีบางคนนะคะชาวราศีกรกฎนั้นจะมีเกณฑ์ย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนะคะ แต่ในเรื่องความรักมาถึงทางแยกที่จะต้องเลือกแล้วแหละนะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลม ราศีพิจิก ราศีธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ราศีธนูด้วยนะ อาจารย์จะขอสรุปไพ่นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎนะ ว่าในช่วงเดือน มิถุนายนนี้คุณจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับไพ่สรุป The Star King of Cups และก็ต่อมาด้วยสี่ดาบนะคะ สำหรับไพ่ The Star นะคะเป็นไพ่ประจำราศีกุมนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าชาวราศีกรกฎเคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่ ใจเย็นในเรื่องความรักนะคนหนึ่งใจเย็นมากในเรื่องของความรักค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเอ่อคือจะคบกับใครคืออยากจะให้เขานั้นเป็นความสบายใจให้กับคุณ นะคะนะถ้าคบกับใครแล้วรู้สึกว่าร้อนรู้สึกว่า รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันไม่มีความสุขเนี่ยก็คืออยากจะออกมาทันทีเลยนะคะเป็นความรักที่ต้องการความสบายใจมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ไพ่สรุปใบต่อมาก็คือ King of Cups ไพ่ใบนี้นะคะชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะผู้หญิงมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณ นะคะเขาทำกับข้าวเก่งดูแลคุณดีนั่นนี่คุณนะ แล้วก็รักคุณนะจากความรู้สึกของคุณจริงๆแล้วก็ความรักความรู้สึกที่เขามีให้คุณ นะคะไม่ได้รักคุณด้วยทรัพย์สินเงินทองภายนอกหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ กรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎก็เหมือนกันนะถ้าคุณรักใครก็จะทุ่มเทก็จะดูแล service อย่างดีโดยเฉพาะในเรื่องของการทำอาหารเพราะว่าคุณคิดว่าในเรื่องของ อาหารเป็นนั้นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณนั่นเองนะคะคุณก็จะพยายาม service ดูแลแฟนดูแลคนรักคุณเป็นอย่างดีนะคะต่อมาก็คือไพ่สี่ดาบ สำหรับไพ่ใบนี้ก็เห็นได้ชัดนะ มีใครคนใดคนหนึ่งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่บล็อกอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเบอร์กันหรือว่าบล็อกกันทาง Facebook Instagram Twitter ทางโซเชียลมีเดียนี่แหละ นะคะ อ่าไม่อยากจะติดต่อไม่อยากฟังคำขอโทษไม่อยากฟังคำขอโอกาสจากใคร นะคะรู้สึกเหนื่อยนะ ไม่ได้หมดรักซะทีเดียวแต่ก็รู้สึกเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อะนะคะมันผิดซ้ำๆแล้วก็จะต้องมาให้อภัยเขาซ้ำๆแล้วก็มันเหมือนว่ามันยังไม่ถูกปรับปรุงอะนะคะจึงอยากจะอยู่เงียบๆแล้วก็บล็อกไปซะเลยหรือว่าอะไรอย่างนี้มีเรื่องทะเลาะกันอะไรประมาณนี้ก็เลยบล็อกกันไปเลยก็มีนะคะ อ่ะโอเคนี่คือไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะในเดือนมิถุนายนนะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ